นี่ นี่ กล้องเมียวนี่
นี่ใช่เนี่ย หลุมนี่
เออ
โอ้ โอ้ แต่ตัว
ปล่อย แล้วเอานกไป
ไอ้ว่าก็
ขี้โว
ครับ แกน่ะ ตาแก้วเนี่ย น้ำนี่เนาะ คน
เดี๋ยวก่อนนะ รอ
ก้านั่น
รอปืนปีกแล้วก่อนนะ ปืนปีกบ่แล้วเตี่ย
กูนี่ไปเซอร์เวย์
นั่นมัน ไอ้นั่นกะ
ตี้หน้าปีกกับปืนกับมาเหรอ
ป่านั่นน่ะ
ก็
นี่
ติดไม้หัวจีนี่
นี่ป่าสะโดป่าดินกินป่าน่ะ โอ้
เออ เออ เสียมาเลย
2 โลวะนี่ ตัวนี้
โอ้ ไอ้ช่อนยักษ์ โอ้ ตัวใบตัวเงากำลังใกล้หัน
2 โลนี่นี่
โอ้ เลยกระโดดเหรอ
โอ้ หัวขาดเนี่ยจะได้เนี่ย
มันเป็นยังไงวะพระ
ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน
เออ ได้ ได้ ตัวน้อยนี่มัน
ตัวน้อยแกตัวน้อยๆ ที่หีผีน่ะ มันก็แกงทั้งตัวนะ
แกงนี่ นี่ขอ
เอาตัวไหน ตัวน้อยนะ
กำนะวะ
ปลากอหลวงไงบ่ดู กำลังเกยหัน
ปลา ใบตัวเงาน่ะ ปลายังกินเลย
ปลากินนั่นน่ะ นั่นบอล
เออ
นี่นะ
ไปขึ้น
ปลาแม่นะนี่ ไม่เป็นเนาะ
ปู
ปลาแม่นี่ ปูลูกนี่
นี่
ปลาปูเหนียวจัดละ
เขาปล่อยให้บ่ดีก็ตัวแม่ให้มันขยายพันธุ์มันกะ
เออ
ต่อ
ลองคิดพอที่น้ำแห้งกันแล้วดู มันมีกี่ตัวมันเจอน่ะ
มันแงบมือก็ว่าเต่า
หลายตัวด้วย เอาไปแล้วนะแกไป
นี่กะ
ไป เออเนาะ ไปเลย
โอ้ ปู เอาไปเลี้ยงนะ
ไปเลี้ยงไง เลี้ยงใจไหน
นี่ ตัวไว้ตัว
พูดถึงตัวเขาในถังเนาะ เออ ถังหลังบ้านนี่นี่ ในนี่นี่ กล้องเมียวนี่
นี่ใช่แนว หลุมนี่
เออ
โอ้ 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 แต่ตัวว่า โอ้
2 โลนะ
อันกับแม่แต่มันต้องลูกเหรอ
เดี๋ยวก่อน เอายิงนี่ เดี๋ยวน้ำฉีด
ฉีดหมดเลย
นี่ก็ลงไปสอง ห้าก็ลงไปสอง